ศรีภรรยาสาวหงส์ที่ดีควรเป็นยังไงบ้างนะคะ คือหนึ่งจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีมูลค่า ตรงนี้ค่ะ มูลค่าหมายถึงว่าผู้ชายเขาจะต้องมี ต้องการผู้หญิงที่มีมูลค่ามากกว่าเพชรทอง เนาะคือมากกว่าอัญมณีนะคะ เราจะต้องเป็นผู้หญิงแบบนั้นนะคะ คนที่เป็นสาวหงส์อะเพชรนิลจินดาเขาก็มีอยู่แล้วถูกไหมหมายถึงสามีเขาสามารถดูแลสามารถ support ได้อยู่แล้วเขาสามารถหาให้ได้อยู่แล้ว แต่ มูลค่าตรงนี้ค่ะ ที่เขาไม่สามารถได้จากคนอื่นเนาะ และอย่างที่สองค่ะศรีภรรยาที่ดีนะ จะต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้ม แจ่มใส และก็พูดจาไพเราะนะคะ เรื่องนี้ก็สำคัญเนาะและ อีกอย่างหนึ่งศรีภรรยาที่ดีเนาะอย่างที่สามก็คือ เป็นคนที่สามีสามารถไว้ใจได้นะ สามีสามารถอุ่นใจไว้ใจและสามารถเชื่อใจเธอได้นะคะ วันนี้ค่ะ คุณเป็นศรีภรรยาที่ดีหรือเปล่าเนาะคือมีอะไรก็เอาเรื่องในบ้านนะคะไปเล่าให้คนข้างนอกฟัง หรือคุณไม่สามารถ เชื่อใจได้ในเรื่องทางด้านการเงิน ด้านต่างๆอะค่ะถ้าคนที่เป็นศรีภรรยาที่ดีเขาจะต้องมีตรงนี้นะคะ สามารถไว้ใจได้สามีอ่ะสามารถไว้ใจเราได้ วางใจเราได้นะคะ และอย่างที่สี่ค่ะ คุณจะต้องทำประโยชน์ให้กับ ครอบครัว มีผลงานนะคะคุณสามารถที่จะดูแลบ้าน สามารถที่จะดูแลรับผิดชอบสิ่งต่างๆ ในหน้าที่ที่ภรรยาที่ดีควรจะทำเนาะและอย่างที่ห้าค่ะ คือคุณจะต้องเลี้ยงลูกค่ะ ดูแลลูกแล้วก็ให้เป็นคนดีนะ และก็สามารถดูแลลูก ให้เขาอะค่ะ สามารถที่จะเคารพคุณได้ด้วยนะคะ บางคนค่ะ เลี้ยงลูกค่ะ แต่ ลูกไม่เคารพ คุณเคยเห็นไหม คือลูกไม่เคารพคุณ เขาอยากได้อะไร เขาอยากทำอะไร คุณก็ตามใจทุกอย่างค่ะ แต่ศรีภรรยาสาวหงส์เนาะเขาจะต้องสามารถที่จะเลี้ยงดู take care ให้ ลูกเป็นคนดี และก็สามารถทำให้ลูกอะค่ะเคารพตัวเขาได้นะคะ วันนี้ค่ะ คุณมีเหล่านี้หรือเปล่า หากคุณเป็นอยากเป็นศรีภรรยาที่ดีอ่ะคุณก็ควรจะมีตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ Lady Ju เชื่อว่าทุกคนนะคะสามารถที่จะพัฒนากันได้นะ การฝึกฝนนะคะ แม้แต่เล็กน้อยนะคะ การยิ้ม การพูดจาไพเราะ การที่ทำให้สามีไว้ใจเราได้ค่ะ มันไม่ใช่เรื่องยากแต่มันคือสิ่งที่ภรรยาทุกคนควรจะมีอยู่แล้วเนาะ Lady Ju ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ